สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับฮานอยประจำวันพฤหัสบดีได้มาชิกนะครับที่ 13 มิถุนายน 67 นะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่ๆพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำนะขอสวัสดีนะครับพี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางฮานอยวันนี้ได้มาชิกนะครับเนาะก็สู้กันต่อตามกันต่อพวกกันต่อกับแนวทางฮานอยผมประจำวันพฤหัสบดีที่ 13นะเด้อฮิมาชิกครับแป๊บเดียวจะครึ่งเดือนแล้วนะสำหรับเดือนมิถุนายนนะฮิมาชิกนะครับเนาะกระดึบกระดึบเข้ามานะอีกไม่กี่วันนะครับเนาะก็จะถึงเวทีใหญ่รัฐบาลไทยแล้วนะพี่สมาชิกสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามรับชมแนวทางรัฐบาลไทยอย่าลืมติดตามรับชมนะครับนะฮิมาชิกนะครับแนวทางถือว่าเดินดีนะมาชุดบนชุดล่างเลยสำหรับในรอบที่ผ่านมานะรัฐบาลไทยไม่ควรพลาดนะครับ เม็ดเดียวก็วันที่15เช้าผมจะส่งเข้าไปในห้องเรียนนะครับสำหรับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับแล้วก็นะครับเมื่อคืนนะฮิมาชิกก็ดีใจกับแม่ๆฮิมาชิกนะครับนะครับ FC ขาประจำด้วยนะแล้วก็ผู้ที่มาติดตามใหม่เมื่อคืนกับ ลาวพัฒนาในมาชิกปังปั้วอีกเหมือนเดิมสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกนะครับเนาะนะครับโอ้โหเข้า48ตรงๆนะครับเนาะนะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนา9รอบติดนะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมในมาชิกเฮลั่นเลยแหละในห้องเรียนในมาชิกโอ้โหนะครับใครอยู่ในห้องเรียนเนี่ยเมื่อวานนี้นะครับโอ้โหนะครับสดชื่นกันหมดเลยในมาชิกนะครับเนาะนะครับก็ดีใจกับพี่สมาชิกผู้ที่โชคดีด้วยทั้งสายด่วนแล้วก็แนวทาง สุดในมาชิกสายด่วนก็มาชุดบนชุดล่างเหมือนกันนะครับสำหรับแนวทางสายด่วนในมาชิกนะครับนะก็ตามกันต่อในรอบวันศุกร์สำหรับแนวทางลาวพัฒนา9รอบติดเลยนะหวังว่าวันศุกร์จะเป็นรอบที่10นะครับสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามมาอย่าลืมปักคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับทักทายอะไรก็ได้คอมเมนต์ดีๆอะไรก็ได้นะครับสวัสดีนะครับเนาะนะครับเวลาผมลงคลิปให้เนี่ยพี่สมาชิกจะได้ระบบจะได้แจ้งเตือนถึงมือถือพี่สมาชิกนะครับเวลาผมได้สายด่วนเนาะจะได้ไม่พลาดแนวทางจากผมเนาะนะครับนะครับสำหรับใครเข้าห้องเรียนทัก AT7789 ด้วยสมาชิกหรือจะเวลาผมไลฟ์สายด่วนนะครับ 6:30 เป็นต้นไปนะครับจันทร์พุธศุกร์นี้นะครับพี่สมาชิกก็จะนะครับจะไม่พลาดแนวทางจากผมสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับก่อนอื่นนะที่สมาชิก ขอขอบคุณนะครับสำหรับ แม่สุนทีแล้วก็พี่ตุ๊กนะครับเนาะที่สนับสนุนทางช่องมาในมาชิกนะครับโอ้แม่สุนทีนี่ support มาเรื่อยๆเลยนะครับทั้ง ของไหว้ตะไคร่ด้วยในมาชิกนะครับเนาะแล้วก็นะครับสมุดปากกานั่นแหละนะครับกาแฟแล้วก็พี่ตุ๊กด้วยขอบคุณสำหรับน้ำใจแม่มากยังไงขอให้โชคดีกันทุกๆคนนะครับทุกๆแนวทางด้วยสำหรับแนวทางผมไม่ว่าท่านใดให้หนึ่งนะที่ตามทางผมก็อยากให้ แบ่งปันแนวทางแล้วก็อยากให้พี่สมาชิกนะครับทุกคนโชคดีนะครับเนาะนะครับนะครับแล้วก็มาได้ขอพรตะไคร่ด้วยนะสมาชิกนะครับเนาะนะครับตอนเช้าๆมานี้นะสมาชิกนะครับนกก็จะร้องนี่วันนี้ก็นกก็ร้องทักทายแล้วนะครับเนาะอย่างเมื่อวานเนี่ยผมขึ้นไลฟ์สดสายด่วนลาวพัฒนาเนี่ยนะโหนะครับ6 โมงเนี่ยก่อนจะขึ้นไลฟ์เนี่ยผมพูดให้ฟังอยู่หน้าไลฟ์เนาะนะครับนกก็มาร้องที่หน้าบ้านอีกนะสมาชิกนะครับเนาะช่วงนี้นกก็จะร้องดีนะครับเนาะเหมือนกับ เป็นนิมิตหมายที่ดีผมพูดอย่างนั้นเลยนะครับเมื่อวานในหน้าไลฟ์สดในสมาชิกนะครับเนาะอ่ะหวังว่าคงจะเป็นนิมิตหมายที่ดีตลอดไปนะครับสำหรับแนวทางผมเนาะนะครับลาวพัฒนาก็ตามมาต่อในรอบวันศุกร์ในสมาชิกนะครับจะหนักจะเต็มอีกคือเก่าเด้อสาขาจะเข้าห้องเรียนก็ทัก ATG789 นะครับทางพี่สมาชิกจะนะไม่อยากรอไลฟ์สายด่วนเนาะนะครับอ่ะนะครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสมาชิกอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่สมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปั๊วๆปังๆจากบ่าวทีก็เต็มที่ทุกครั้งนะเต็มที่ทุกแนวทางสำหรับแนวทางผมในสมาชิกนะครับ มาดูคำเตือนกันก่อนในสมาชิกเราค่อยไปสรุปผลกันนะครับวันนี้มากับเสียงที่อั้นๆอีกเลยในสมาชิกนะครับตอนเช้ามาภูมิแพ้ก็จะ <laughs> มาเยือนนะครับทางช่องเพียงสื่อกลางเด้อการนำเสนอสู่คำนวณตัวเลขประกอบการพิจารณานะครับกับแนวทางฮานอยวันนี้ตัวเลขทั้งหมดคัดตัวเด่นมาจากแนวทางสูตรนะไม่การันตีว่าจะมาทุกครั้งแนวทางมีเข้ามีหลุดไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดในสมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนี่เป็นคำเตือนจะได้เป็นมิตรกับชุมชนนะครับผมเนาะ อ่ะนะครับไปดูสรุปผลในเมื่อวานกันเลยสำหรับแนวทางฮานอยผมได้มาชิกนะครับเนาะนะครับอันนี้ในทางฮานอยเมื่อวานในมาชิกผมให้5กับ4นะสำหรับเมื่อวานนะครับเป็นมัดรวมนะที่มาเช็คที่มาติดตามใหม่นะครับบางคนเพิ่งมาติดตามใหม่เนาะนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะ5 4 4 5นี่เวลาเข้ามาบางทีก็จับคู่ได้เลยเหมือนกันนะเวลาใส่แนวทางตัวเด่นผมสรุปผลนะครับเทียบเคียงสีน้อยน้อยขีดนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP เด้อนะครับเนาะนะครับดูกระชาตินิดหนึ่งนะครับกระชาติเมื่อวานนี้08024นะครับกระชาติเมื่อวานนี้080244ลงอยู่นะครับเนาะแต่ไม่ได้จับ24นะครับสำหรับกระชาตินะครับอ่ะนะครับ ดอยขีดนะครับ706นะ19นะ706 19นะครับ54ไม่ลงนะ54ไม่ลงนะครับพิเศษนะครับ32115นะครับ32115มีไหม15อ้าว51นะมาเช็คมาในตัวนี้เลยนะครับสำหรับรอบพิเศษนะ มาละนะครับเนาะ5มาละ15มา รอบพิเศษเลยนะครับเนาะนะครับพี่สมาชิกนี่โอ้โหโชคดีทั้งฮานอยแล้วโชคดีทั้งลาวพัฒนานะครับ นี่แหละนะครับเนาะ ยังขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับขอให้เดินดีต่อเนื่องนะครับเนาะ <coughs> นะครับ แล้วก็ปกตินะครับ255นะครับ49ในมาชิกปกติใน255 49นะครับ55มาอีกในมาชิกโอ้โหดูดิเนี่ยนะครับ นะครับเนาะ นะครับ5 49เนี่ยนะครับผมถือว่าลงนะผมให้46แต่ผม ติ๊ก9ไว้ด้วยนะใครที่ชม แนวทางทาง นี่แหละทางผมทำคลิปให้นี่แหละผมถือว่าลงนะครับ49ตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้เนี่ยถ้าใครไม่ได้นี่ถือว่านะครับเนาะเมื่อวานนี้ แย่เลยถ้าใครไม่โชคดีเนาะนะครับ แล้วนะครับเขียนไว้ก่อน ผมถือว่ามานะเพราะผมกลับหัวให้ในชุดเน้นด้วยนะครับเนาะเพราะผมย้ำอยู่เสมออยู่ยิ่งในตัวเน้นนี่ผมตีลังกาให้นี่ไม่ควรพลาดเนาะนะครับ นะครับ4 9ชุดนี้ผมเขียนไว้อยู่นะครับ55อีกนะสมาชิก นะครับเนาะนะครับแล้วก็ VIP นะครับ88599นะสมาชิกนะครับ885มีไหมนะครับ85มีไหมไม่มีนะครับ99เบิ้ล99ในสมาชิก เมื่อวานนะเอานะครับเมื่อวานนี้เบิ้ลมา2รอบเนาะนะครับเบิ้ลมา2รอบเมื่อวานนึกว่าจะไปถึงลาวพัฒนา ไปไม่ถึงนะสมาชิกสำหรับในทางเบิ้ลเนาะเบิ้ลไปถึงสินะครับขออภัย เบิ้ลก็ไปถึงลาวพัฒนานะเมื่อคืนนี้883เนาะลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้สมาชิกนะครับเนาะก็ไปถึงลาวพัฒนาเมื่อคืนก็ให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับ มาตัวเด่นนะ5เนาะ นะสมาชิก นี่เลยนะสมาชิกสำหรับเมื่อวานสรุปก็คือนะสมาชิกสรุปก็คือนะมา15นะ1551สำหรับรอบพิเศษนะครับ แล้วก็5 55นะ55ชุดนี้ในรอบปกติเนาะ แล้วก็4 4 4 9นี่แหละนะครับแต่ผมกลับหัวให้เนาะถือว่ามาในสมาชิกนะสมาชิกผมให้เน้น646นะครับก็ ดีใจกับพี่สมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับเนาะนะครับอ่ะยังไงวันนี้ขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่สมาชิกอีก1วันสำหรับฮานอยผมวันนี้เนาะนะครับตามกันต่อนะครับสำหรับแนวทางผมพิสูจน์เป็นทางทั้งสิ้นนะพี่สมาชิกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเนาะอย่าลืมทักทายอะไรกันก็ได้นะสั้นๆนะสมาชิกเวลาผมลงคลิปให้ระบบจะได้เด้งถึงมือถือสมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากผมนะสมาชิกบางคนบอกว่าโอ้พลาดมากเลยนะครับระบบไม่แจ้งเตือนอะไรประมาณนี้นะครับเนาะตามกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะพี่ๆสมาชิกขอบคุณทุกๆกำลังใจการกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะนะครับตามกันต่อวันนี้นะครับ ฮานอยวันนี้เนาะ เป็นปากกาใหม่ก่อน นี่ปากกาใหม่อยู่นี่หยิบปากกาผิด ฮานอย วันนี้นะสมาชิกวันนี้วันที่13แล้วเด้อสมาชิกนะแป๊บเดียวเนาะ 13/6/67 อย่าลืมนะใครยังไม่ติดตามรับชมรัฐบาลไทยผมอย่าลืมไปติดตามรับชมเด้อไม่งั้นตกขบวนไม่รู้ด้วยนะสมาชิกนะครับผมเน้นให้เรียบร้อยแล้วสลับสายวิ่งสายรูดเนาะหรือใครจะเข้าห้องเรียนไปรอลุ้นเม็ดเดียวรัฐบาลไทยผมนะสมาชิกผมจะส่งตอนเช้านะสลับเม็ดเดียวรัฐบาลไทยห้ามพลาดเด็ดขาดเด้อมั่นใจคือเก่านะครับแนวทางคือว่าเดินดีนะครับ นะครับมาดูในตัวเด่นผมนะสมาชิกสลับสายวิ่งสายรูดเนาะนะครับ <coughs> ตัวเด่นนะวันนี้ผมให้ตัวนี้นะสมาชิกนะครับ1กับ8นะ1กับ8 8กับ1นะสลับแนวทางวันนี้เนาะนะครับชื่นชอบแคปไว้จดไว้เลยนะสมาชิกนะครับ จับคู่ได้เลยนะสำหรับตัวเด่นจับคู่ได้เลยยังไงขอให้มาขอให้ลงวันนี้เนาะนะครับแล้วก็มาตามด้วย2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเนาะ นะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวเนาะ 2 ตัวเด่นนะ2ตัวเด่น2ตัวมีนะครับ19นะ10 17นะ18นี้นะสมาชิกนะครับแล้วก็82 83นะครับแล้วก็84นะครับ นะครับให้ระวังเบิ้ลไว้อีกนะสำหรับวันนี้นะสมาชิกยังไว้ใจไม่ได้เบิ้ลเนาะนะครับ11กับ88นะสำหรับในทางเบิ้ลอ่ะ นะครับจะชอบแค่ไว้จดไว้นะครับสำหรับในทางวันนี้เนาะนะครับ เมื่อวานนี้เบิ้ลนี่มา2รอบเลยนะครับเมื่อวานนะครับมาทั้ง55แล้วก็99ในมาชิกสลับในทางเบิ้ลเนาะนะครับแล้วก็เบิ้ลหน้าอีกในมาชิก885นะครับสลับในรอบ VIP นะครับ อ่ะนะครับมาดูตัวนี้ผมเลยแล้วกันในมาชิกนะครับมาดูตัวนี้เนาะนะครับ1881นี้จับคู่ได้เลยนะครับเนาะแล้วก็19 10 17 82 83แล้วก็84นะครับยังไงขอให้มาในตัวนี้เด้อวันนี้ยังไงขอให้มาในตัวนี้นะ อันนี้คือตัวนี้ได้มาชิกตัวเลขทั้งหมดเนี่ยคือคัดมาหมดแล้วนะครับ แต่ว่ามีโอกาสมันมีโอกาสทุกตัวนะครับไม่ควรมองข้ามตัวไหนตัวหนึ่งในมาชิกบางคนเนี่ย นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเลือกจับเป็นตัวในมาชิกนะครับอย่าง นาลาวพัฒนาเนี่ยรอบสุดท้ายนี่นะครับเลือกจับหมดโล่งเลยครับบอกนี้ก็มีนะมาชิกนะครับมาสักทีนะครับประมาณนี้นะครับในคอมเมนต์นะครับอันนี้ระวัง6ด้วยนะนะเผื่อตีลังกาให้ระวังเบิ้ลไว้อีกสำหรับวันนี้นะครับที่ชอบแค่ไว้จดไว้ถ้าไม่ชอบผ่านได้เลยสำหรับในทางเบิ้ลเนาะนะครับขอโชคดีการสลับชุดจับคู่เด่น2ตัวนี่มาชิกนะครับแล้วก็มาตามกันด้วย3ตัวเด่นนะครับ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่นเด้อ3ตัวเด่น3ตัวมีนะครับเนาะ <coughs> 0 7 1นะแล้วก็2 8 3นะแล้วก็3 8 4นะในชุด3ตัวในมาชิกนะเนาะฟังเสียงผมด้วยนะบางทีเมจิผมหัวมันใหญ่ และทีนี้ผมเขียนไม่ชัดด้วยนะครับบางทีเนาะนะครับ นะครับพี่มาชิกบางคนโอ้ไปรอชมในห้องเรียนดีกว่านะบางทีเขียนไม่ชัดในห้องเรียนจะชัดกว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันในมาชิกนะครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมขอย้อนอีกรอบหนึ่งนะมาชิกสลับแนวทางฮานอยผมประจำวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้ที่13เลยเด้อนะครับเนาะนะครับ1881จะพูดได้เลยเป็นมัดรวมนะผมไม่ได้แยกหน่อยให้นะสำหรับพี่สมาชิกที่มาติดตามใหม่นะครับนะครับจับพูดได้เลย19 10 17 82 83แล้วก็84ผมเน้นให้17กับ82นะวันนี้นะครับอย่าง19ระวัง6ด้วยเด้อเผื่อเขาตีลังกาเนาะให้ระวังเบิ้ลไปอีกสลับอันนี้นะสมาชิกนะครับดูดิว่าเบิ้ลจะลงไหมเมื่อวานนี้มา2รอบ3รอบเลยสำหรับแนวทางเบิ้ลนะเบิ้ลหน้าด้วยนะครับแล้ว3ตัว1ก็มี071แล้ว283แล้วก็ 84 นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับนะครับผมยังไงขอให้มา 2 ตัว 3 ตัวเด้อวันนี้จะได้ ปั๊วๆปังๆกันอีกนะสมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้เนาะยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับพี่ๆสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับวันนี้เนาะนะครับสำหรับลาวพัฒนาก็ตามกันต่อด้วยสมาชิกนะครับในรอบวันศุกร์นะครับ9 รอบติดแล้วนะสำหรับลาวพัฒนาผมนะครับถือว่าเดินดีมากเลยในสมาชิกนะแล้วก็นะครับเสียงก็นกร้องตลอดเลยในสมาชิกนะครับตัวนี้ยังถือว่าแนวทางยังปั้วยังปังนี่แหละในสมาชิกนะครับเนาะนะครับอ่ะนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามจากแม่ๆที่มาเช็คขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆและการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเนาะนะครับนะครับเนาะนะครับ โชคดีเป็นของทุกคนได้มาเช็คนะครับเนาะขอบคุณทุกการติดตามอีกครั้งมาเจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับโชคดีครับผม
Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty got the